เนี่ยมาดูเนี่ย ทำไมต้องเปลี่ยน ทำไมต้องเปลี่ยนดูนี่ดู ดอกแน่นไหม ดอกลึกไหมลองดูดอกลึกไหมสะพานยางอยู่นี่นะดูครับ มันยังใช้ได้นะ ยังใช้ได้นะแต่ บอกแล้วครับมาตรฐานมาริโอนะครับยางถ้าต่ำกว่าปี 23 เปลี่ยนเลย นะต่อให้ดอกแบบนี้ก็เปลี่ยนลองดูแต่แม็กเนี่ยอาจจะใช้แม็กเดิมแต่ยางผมเปลี่ยนให้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องไปใส่นะมาตรฐานคือปีต่ำกว่าปี 24 เปลี่ยนนะครับอันนี้คือยางปี 23 เนี่ยแล้วจะปีใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนให้เลยใครที่ออกจากร้านนะครับนี่เห็นไหมปี 23เปลี่ยนให้เลย จบไปนะครับง่ายๆนะออกรถกับทางร้านนะครับมั่นใจคุณภาพ ยางได้เลย นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ตรงตามมาตรฐานนะครับหรือว่าเช็คแล้วตรวจสอบแล้วไม่ผ่านก็ไม่ต้องรับรถนะครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยนปี 25 เสมอนะครับตอนนี้ก็น่าจะมาเยอะแล้วนะครับสต็อกยางมาเยอะแล้วตัวนี้ก็เป็นยางเก่านะครับที่เราจะต้องเอาไปเปลี่ยนยางนะส่วนตัวพวกนี้ยางใหม่นะครับกลุ่มประเภทนี้ยางใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล TE37 นะครับเดี๋ยวยกให้ดู ปุ๊บนี่ตัวนี้ ขอบ 18 นะครับใครชอบขอบนี้ก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมไปใส่กระบะ ใครชอบขอบนี้ก็ทักมาเวลก็สวยนะเหลือแค่ยางไม่ผ่านมาตรฐานแค่นั้นเองนะเดี๋ยวให้พี่ต๋องไปเปลี่ยนให้นะครับประมาณนั้นแล้วกันใครสนใจรถมือสองนะครับที่มีมาตรฐานนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เจอกัน